หลอนไหม ไม่รู้ ลองดูแล้วกัน เดโมนะจ๊ะ เกมอะไรวะ จำไม่ได้ละ อะไรอีคิงอีไออะไรสักอย่างนี่แหละ อีไคอะไรเนี่ย ใครก็ไม่รู้เนี่ย
I can feel the
ดึง ดึงยังไงวะเนี่ย ดึงให้มันดังใช่ไหมอืม อืม อ๋อ ต้องอย่างเงี้ย แล้วไงแล้วโอ้ยเหี้ย ไม่ได้ดึงเรียกมึง แล้วก็ต้องโยนเหรียญไป หรือเปล่า โอ้โห ทำไมเสียงมันหวยหวนอย่างเงี้ย กองตีได้ไหม นี่นี่ไม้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  หยิบไม่ได้ เฮ้ยเสียงมันหวยหวนพอด อะไร อะไร โอ้ย มาซูชิซูชิอะไรข้างหูฉันเนี่ย โอ้ย เอ้ย โอ้ย เปิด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  อ่ะ อะไรธนู
Its Saya Saya sounds different since I broke it.
เฮ้ยเก็บ ได้เหรอ
I guess it's obvious I was never meant to be a priestess, and gods know it.
เอาเมนูเมนูมันกดอีกอย่างครับ What?
The priest usually keeps some money upstairs. I may find a coin in there.
เมนูกดอะไร เมนู โอ้ โอ้เดี๋ยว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  ออกไปหาเมนูก่อนเดี๋ยวที่เก็บเทียนว่ะเฮ้ย กล่องแว่นตา โอ้ยเมาส์เร็วเกินเฮ้ยเอ้ย เสียงใคร อืม อืม โอ้ย ปิดประตูให้ปิดประตูให้ปิดประตูให้ อ่าอ่าอ่า
The priest usually keeps some money upstairs.
เออ
I may find a coin in there.
โอ้ โว้โว้
I can't recognize this mirror. The owner must be here. A broken piece from a tormented soul.
กระจก เมื่อกี้เราเหยียบกระจกเห รอเออเปิดไม่ได้ก็ว่างั้นได้
Contains the most sacred possessions of the shrine. The priest does not allow anyone else to open it.
อื ม เฉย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 เหี้ย โอ้ย พอแล้ว หัวใจจะวาย